นี่
กินซะ
แกมีสิทธิ์อะไรพูดจาไม่มีหางเสียงกับฉัน สั่งให้กินข้าวยังกับสั่งหมากินข้าว อย่ามาตีตัวเสมอ
ตอนนี้เราเสมอกันแล้วถ้านับตามเหตุผลเนี่ยแกก็เป็นแค่เมียน้อยเขาด้วยซ้ำ
มากไปแล้วนะนางขวัญหล้า
เอาสิ ทุ่มลงไปสิแล้วเช็ดเองเก็บเองด้วยนะ ฉันคุณขวัญหล้าไม่ทำให้นู่นแล้วเดินสับๆออกไปเรียกคนรับใช้เข้ามาเก็บให้แล้วกัน แต่ก่อนออกไปเนี่ยช่วยส่องกระจกดูหนังหน้าตัวเองนิดนึงนะ หน้าคนแก่อุ๊ย หน้าเหมือนคนแก่โดนปีศาจคนแก่เข้าสิงเลยอะ
ออกไปจากห้องฉัน ถ้าไม่มีธุระอะไรไม่ต้องเสนอหน้าเข้ามาอีก
อืม โอ้แต่ก่อนออกไปเนี่ย ทุกคนถามหาว่าทำไมคุณฟองฟ้าไม่ออกจากห้องร่วมอาทิตย์แถมไม่ไปเยี่ยมคุณศูนย์ สงสัยผีนางอายเข้าสิงแล้วสิ
ออกไปนางคนชั้นต่ำ
จ้านางคนชั้นสูงนี่ฉันจะบอกอะไรให้นะวันไหนที่อกอักขึ้นมา คิดหรือยังว่าต้องทำยังไง
ดูคลิปตลกขำค้างมาหรือไงแต่ทำไม ข้างในมันดูคลิปหลอน
นี่ คุณฟองฟ้าเธอโกรธอะไร ทำไมถึงกรีดร้องขนาดนั้นนะ
คงโกรธตัวเองที่ทำบางอย่างพลาดไปเลยป่วยใจมั้งคะ
พี่ว่าคงกินแหนมดิบมากไปตัวจี๊ดมันเลยปวดสมองหรอมั้ง
แต่ไม่ออกนอกห้องมาหลายวันแล้วนะ
อ๋อ แกกำลังทำใจตาม แกกำลังทำใจตามแนวสายมูเตลูอยู่นะคะ ขอตัวนะคะ
แปลกทั้งคู่
อืม
BUGABOOINTER